ทำนายเกี่ยวกับความฝันว่าเรื่องซื้อบ้าน ฝันว่าซื้อบ้านเป็นฝันไม่ดี ท่านมีเกณฑ์ ท่านมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล ท่านมีเกณฑ์เดินทางไกลไปทะเล ท่านมีเกณฑ์เกี่ยวกับตกงาน ท่านมีดวงที่อาจจะตกงาน ท่านมีดวงฝันว่ามีเงินมากพอที่จะซื้อบ้าน ฝันว่าซื้อบ้านเป็นฝันไม่ดีค่ะ ให้ระวังถูกข่มขืน ให้ระวังถูกลวนลามทางเพศ มีเกณฑ์เดินทางไกล มีเกณฑ์ที่ว่าคุณจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ฝันว่าซื้อบ้าน ฝันว่าซื้อบ้านเป็นฝันไม่ดี จะถูกนินทาว่าร้าย ให้ระวังถูกเพศตรงข้ามข่มขืน มีเกณฑ์เดินทางไกล อาจจะได้ อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปเที่ยวทะเล ท่านมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน อาจถูกไล่ออก เลขนำโชค ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเท่านั้นค่ะ